พี่ทับทิมน้องเปเป้
สองสามสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
โรงพยาบาลเด็ก
โรงพยาบาลเด็ก พี่ทับทิมเป็นอะไรคะ
ตาแดง
ตาแดงตาปูด
ตาบวม
ตาบวม หลังจากที่พี่ทับทิมเป็นไข้
เป็นไข้มาตั้งแต่วันพฤหัสพอไข้หายตาแดงต่อ
ใช่เป็นตาแดงต่อ วันนี้เลยพามาหาหมอที่โรงพยาบาลเด็กดีกว่า
ใช่
จะได้รักษาถูกวิธี
อ่า
ตอนนี้ก็ทำเรื่องเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นไปตรวจ
ค่ะ อืม
โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะ
โอเคค่ะ
ลิฟต์ ลิฟต์เปิดแล้ว เปเป้เคยขึ้นลิฟต์แก้วยัง
ไปเคยเคยลิฟต์แก้วมาดู
เปเป้ขึ้นบ่อยแล้วลิฟต์แก้วทับทิมมาขึ้นบ่อยเหมือนกัน
อือฮึ อืม
เราขึ้นไปชั้นห้านะ
ใช่เป็นคลินิกพิเศษเพราะว่าเรามานะ
ตอนนี้ ชั้นสี่แล้ว เรามานอกเวลา โอเค
ใช่
อาป้าลิฟต์มาแล้ว
กดชั้นสองค่ะ
ลงมาชั้นสอง
ใช่
ตอนนี้ก็หาหมอเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราลงไปสรุปกันข้างล่าง
อ่า
เปเป้ครับ รอพี่เอฟทีมหาหมอนานไหมครับ
อ่านว่า อืมว้าว
ว้า วเนี่ยลิฟต์ ตอนนี้ก็หาหมอเสร็จแล้ว สรุปว่าทับทิมเป็นอะไรคะ
แต่ น่าจะเป็นตาแดงนะคะคุณหมอ
เป็นตาแดงแหละแต่ว่ามาหาหมอตอนที่อาการมันเริ่มดีขึ้น
อาการเริ่มดีแล้ว
คุณหมอก็เลยวันนี้คุณหมอให้ยามา มียาแก้แพ้
มียาหยอด
แก้คัน เพราะพี่ทิมบอกว่าชอบ
แล้วก็ยาป้าย
ชอบคันบริเวณขอบตา แล้วก็มียา หยอดตา
อืม
ก็เดี๋ยวเราลองไป ใช้ดูก่อน ว่าพี่ทับทิมจะหายไหม แต่ว่าหายแหละ เพราะว่าก็ใกล้ที่จะหายแล้ว
ใช่
ครับ วันนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว จะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับบ้าน แล้ววันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มา
อืมเพราะกลัวรถติด
เพราะว่ากลัวรถติด แล้วมันก็ติดจริงๆ ถ้าเป็นขับรถยนต์มาป่านนี้ยังไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ น่าจะยังไม่
งั้นเดี๋ยวเรา พี่ทิพพี่ทับทิมน่าจะได้ไปโรงเรียนวันจันทร์หน้าเลย หยุดหนึ่งอาทิตย์เต็มๆอ่ะ เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้ว
ใช่
พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งไปเลย
พรุ่งนี้อีกวัน
ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ฟัง ถ้าพี่ทับทิมได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับ ฝากติดตามคลิปของพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ เป็นกำลังใจให้ทับทิมด้วยนะสวัสดีครับ
อ่า
เปเป้สวัสดีคร
สวัสัดีครับยัง
บ